เราซ้อมดนตรีเนี่ยเพื่ออยากจะประกวด
ค่ะ
อะไรอย่างเงี้ยครับอันนั้นคือความฝันของเรา
อืม
แต่ว่าพอเวลาวันเวลาผ่านไปเนี่ย เราไม่สามารถทำแบบนั้นได้ แต่เรายังมีฝันอยู่ ดังนั้นเราเลยอยากจะปั้นใครมาสักกลุ่มหนึ่งใครมาสักคนหนึ่งเพื่อสานฝันแทนเรา
เรื่องที่ต้องคุยเลยวันนี้วาระของวันนี้เลย
อืม
กับการเป็นเจ้าของค่ายเพลง เป็นใหม่ล่าสุด
มันไป connect ยังไงจุดไหนคะพ่อที่พ่อแบบอ่ะเอาเด็กๆมาทำดนตรีกันลุยงานเพลงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
คือเรื่องนี้เกิดจากโปรเจกต์ The Brothers ที่เราทำเมื่อประมาณ 2 ปีที่แล้ว
ค่ะ
ค่ะ
นะครับ ที่เราจะเฟ้นหาไอดอล ไม่ว่าจะเป็นทางด้านการแสดงหรือว่าการที่จะเป็นบอยกรุ๊ปบอยแบนด์อะไรเงี้ยครับแล้วก็เราก็ทำโปรเจกต์นั้นขึ้นมา
อ่า
เพื่อจะปั้นน้องกลุ่มหนึ่งขึ้นมา เพื่อเป็นไอดอลเนี่ยครับ
อือหือ
เมื่อ 2 ปีที่แล้วเนี่ยตั้งแต่ที่จบโปรเจกต์ไปจริงๆแล้วมันต้องต่อเนื่อง แต่ว่าเราเจอ
ค่ะ
โคเพราะโควิด
โควิด มันก็เลยทำให้เกิดการล็อกนั่นล็อกนี่แล้วก็ทุกอย่างยังไม่คลี่คลาย
ฮะ
พอมาถึงตอนนี้เนี่ยทุกอย่างพร้อมแล้ว ก็เลยทำให้ล่าช้าไปนิดหนึ่ง
ค่ะ
ครับผมแล้วก็จากน้องๆในกลุ่มนั้นเนี่ยเราก็ set unit ใหม่ขึ้นมา ซึ่ง unit เนี่ยมี 6 คน
ค่ะ
นะคะชื่อว่า PROXie
นี่
ซี่
นั่นเอง
อยู่ในค่าย Brothers Music
อื
ซึ่งเอาเวลามันที่มันยาวขึ้นก็ทำให้เราได้ทำงานกับน้อง
ม
grooming น้องฝึกฝนน้องได้มากขึ้น
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
แต่สิ่งที่งงอย่างหนึ่งเลยอ่ะคุณเจษฎาภรณ์เนี่ยเมื่อก่อนไปออกรายการทีวีไปที่ตอนไหนก็ตาม
อืม
อือฮึ
เขาจะแจ้งกับทางทีมงานทันที
ว่า
ไม่ร้องเพลงนะครับ
ฮะ
ทำไมเนี่ยตรงนี้
ก็ คือผมเนี่ยร้องเพลงไม่เป็นนะคะ ตอนนั้นเล่นดนตรีเป็นอย่างเดียวนะคะแล้วก็ตอนนั้นก็จะมีอีเวนต์อะไรเงี้ยมีงานโชว์ตัวอะไรก็
ค่ะโชว์ตัว
ถ้าพูดคุยสัมภาษณ์อะไรได้นิดหน่อย ถ้ามีร้องเพลงตอนนั้นโชว์ตัวมักไปเป็นกลุ่ม
ค่ะ
กลุ่ม 2499เนี่ยทั้งนั้นเลย
เราเองเราไม่ได้เป็นคนร้องเพลงอย่างที่บอก
ค่ะ
อืม
มันเป็นอะไรที่ถ้าเรามองกันตรงๆเรารู้สึกว่านี่ไม่ใช่สิ่งที่พี่ติ๊กจะมาทำเลยอ่ะ
อือฮึ มีสิ่งหนึ่งเนี่ยที่ตอนเด็กๆผมใฝ่ฝัน
ค่ะ
คือตอนนั้นผมเล่นดนตรีตอนอยู่ ช่วงมหาวิทยาลัยประมาณสักช่วงปี
ค่ะ
1 ปี 2 อะไรเงี้ยฮะเราซ้อมดนตรีเนี่ยเพื่ออยากจะประกวด
ค่ะ
อะไรอย่างเงี้ยครับอันนั้นคือความฝันของเรา
อืม
แต่ว่าพอเวลาวันเวลาผ่านไปเนี่ย เราไม่สามารถทำแบบนั้นได้ แต่เรายังมีฝันอยู่ ดังนั้นเราเลยอยากจะปั้นใครมาสักกลุ่มหนึ่งใครมาสักคนหนึ่งเพื่อสานฝันแทนเรา ดังนั้นในเรื่องของดนตรีเนี่ยมันคือเราชอบอยู่แล้วนะฮะ
มันไม่เคยหายไปไหน
ไม่เคยหายไปไหน
แต่แค่ลมมันพัดเราไปแบบเป็นพระเอกพระเอย
ใช่ค่ะ แล้วก็พอมาวันหนึ่งเราได้มีโอกาสทำเนี่ยเราก็อยากจะดันแล้วก็ส่งเสริมพวกเขาเนี่ย ไปเป็นตัวแทนเราให้ไปต่อได้ ไม่ว่าจะเป็นด้านใดด้านหนึ่ง
ก็ได้มาเป็นบอยแบนด์กลุ่มแรกในสังกัด Brother Music
ครับผม
ที่ชื่อว่า
PROXIE
นี่